ก็กลับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับสำหรับเยอะตอนเย็นเนาะอ่าเมื่อวานวิลาวสตาร์ vip นะครับ ต้อง ต้องบอกว่า ยังไงสายเหนื่อย หนึ่งเก้าหกเจ็ดหกนะครับสายเหนื่อยนะครับมาคุดนี้เลยก็คือ อ่าไม่ได้จับหกเป็นเน้นหกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับแต่สายเหนื่อยรอดนะครับก็คือ หนึ่งเก้า หก เจ็ด หกนะครับอืมทำไมไม่หกเจ็ดสองแต่ แต่แบบนี้นะครับซ้ายเหนื่อยนี่เฮนะครับซ้ายเหนื่อย นะเพราะว่าทั้งเจ็ดทั้งหกมันมานะครับก็คือ อ่ามาแบบนี้ หนึ่งเก้าล่างเป็นเออ ถ้าเป็นหนึ่งหกนี่โอเคเลยหนึ่งเจ็ดนะ อ่ะก็แบบนี้ส่วนลาวกาชาดเมื่อวานผมหลุดนะครับก็ ออกอะไรเมื่อวานกาชาด กาชาดแปดเก้าแปดสองสองนะครับหนึ่งสองสามสี่เจาะแปดตัวไม่มา แปดเก้าแปดสองสองไม่มานะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะลองดูแนวทางของวันนี้นะครับลาวสตาร์ vip เนาะ เมื่อวานนี้มาตัวเด่นทั้งสองตัวนะครับตัวเจาะไม่มานะครับวันนี้ขอให้มา ตัวเจาะ นะครับ วันนี้ผมให้เด่นอะไรวันนี้มันจะเด่นไปที่ ห้าหกนะครับ จะบอกว่ามาห้าหกนะครับ <laughs> ตัวเจาะ ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับ ห้าเก้า หกหกเจ็ดมาแล้วนะเมื่อวาน หกเจ็ดไม่น่าจะมาซ้ำถ้ามาซ้ำนี่ก็คือหกเจ็ดนะครับ หกแปด หกเก้านะครับ แล้วก็ตัวมันเองห้าหกเลยได้ไหมเออเนี่ย ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว ถ้ารองก็จะเป็น รองสี่นี่แหละ สี่เจ็ด สี่แปดแล้วก็ สี่เก้านะครับ รอง สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ถ้าไม่รองไม่กันก็เอาเฉพาะข้างบนนะครับ นะมันจะเด่นที่ห้ากับหกนะครับ นะแต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งมันมาที่ ตัวนี้ก็คือมามาอันนี้มาบนอันนี้มาล่างประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะเน้นหกชุดนี้ก็โอเคตามใจนะครับเด่นห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า หก แปด หก เก้า ห้า หกรอง สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ส่วนชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวเอาตัวเน้นก่อนได้ไหม ตัวเน้นวันนี้นะผมมองไปที่ ห้าเจ็ดนะ หกแปดนะ ห้าแปดนะครับเนาะ ห้าเจ็ดหกแปดห้าแปดนะ สามตัวนะ ห้าหกแปดเออจัดไปชุดนี้ก็ได้ นะครับถ้าไม่หกแปดก็ ห้าเจ็ดแปดก็สวยอยู่นะเอ้ยไม่ใช่ แปดห้าเจ็ดอะไรประมาณนี้ <laughs> ห้าหกแปดเจาะชุดนี้ให้นะครับสำหรับสามตัว อ่ะส่วนกาชาดวันนี้นะครับกาชาดวันนี้ผมว่าน่าจะมานะ มันตรงกันสองสูตรเลยวันนี้ผมว่า ตัวนี้น่าจะมานะครับกาชาดแก้มือเมื่อคืนนะครับ กาชาดผมให้เด่นเจ็ดแปดนี่ทำไมมันสีมันจางๆจัง ผมปิดไฟมันจะชัดไหม นะ เหมือนมันเปิด แฟลชด้วยเปิดนี่ด้วยมันมันชัดไหมเนี่ยเหมือนมันมัวๆจังนะครับเจ็ดแปด ตัวเจาะนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสี่ แปดห้า แปดหก นะครับ อ่ะขอให้มาตัวนี้นะครับ <laughs> เออ น่าจะอยู่ประมาณนี้เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสี่ แปดห้า แปดหก นะ ก็ ถ้าจะกันก็คือกันเจ็ดแปดตัวมันเองนะครับถ้าไม่กันก็ตามสบายนะครับนะ จัดไปตามนี้ จัดชุดนี้ไปหน่อยนะมองดูมัน เอาชุดนี้ไปเลยนะครับสำหรับสามตัวนะครับแปดเจ็ดห้านะครับเออผมมองดูเหมือนมันไม่ค่อยชัดจริงๆนะเนี่ย ไฟมันไม่พอหรือเปล่าผมลองขยับตรงนี้หรือว่าไฟมันจ้าเกินนะครับ มันมัวมัวยังไงไม่รู้ขอให้ มองออกก็แล้วกันนะครับสำหรับลาวสตาร์ vip แล้วก็กาชาดนะครับโชคดีทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ